ส่วนต่อไปในส่วนใหญ่ที่เป็นบทที่ 16 ถึง 38 ที่เป็นเมื่อพระเจ้าทรงให้ซาอูลดลงต่ำลง และทำให้ดาวิดยกขึ้นจะยกเดวิดขึ้น แต่เราต้องยอมรับว่าไม่ได้ดูเหมือนว่ากำลังยกเดวิดขึ้น เพราะว่าดาวิดในที่สุดดาวิดต้องวิ่งหนีต้องออกจากราชวังของซาอูล แต่ตอนนี้ในบทที่ 18 ถึงบทที่ 20 เราสามารถที่จะเห็นพระเจ้าทำให้ดาวิดยิ่งขึ้น มีชื่อเสียงและมีความสำเร็จ แต่สิ่งที่เป็นหัวข้อใหญ่ในหรือเป็นจุดเน้นใหญ่ที่สุดคือซาอูลจะอิจฉาดาวิดและกลัวดาวิดมากยิ่งขึ้น แต่ยิ่งที่ซาอูลพยายามที่จะต่อสู้ต่อต้านกับดาวิด ดาวิดมีความสำเร็จมากยิ่งขึ้น และพระเจ้าอวยพระพรและปกป้องดาวิดในช่วงเวลาที่ดาวิดอยู่ในวังของซาอูล สิ่งที่เราเห็นที่ทำให้ซาอูลกลัวอิจฉามากที่สุด คือเมื่อเราเห็นในบทที่ 16 หลังจากบทที่ 18 หลังจากดาวิดอยู่ในราชวัง เราเห็นว่าตั้งแต่ดาวิดฆ่าโกลิอัท ซาอูลไม่ให้อนุญาตกับเดวิดที่จะกลับบ้าน แต่ให้ดาวิดเป็นแม่ทัพ ให้เขาเป็นคนที่นำคนอื่นในการสงคราม แต่ทุกครั้งที่ดาวิดออกต่อสู้กับชาวฟิลิสเตีย พระเจ้าให้ดาวิดมีความสำเร็จ แล้วนี่เป็นสิ่งที่ซาอูลเห็นที่ให้ซาอูลโกรธและอิจฉาและกลัวคือว่าซาอูลนี่เป็นสิ่งที่ผู้หญิงร้อง ซาอูลฆ่าคนเป็นพันๆ แต่ดาวิดฆ่าคนเป็นหมื่นๆ ข้อที่น่าจะเป็นข้อที่จะสรุป3บทนี้เราพบในบทที่ 18 ข้อที่ 14 ถึงข้อที่ 16 คือดาวิดประสบความสำเร็จในทุกทาง เพราะพระยาเวห์สถิตกับเขา ซาอูลทรงกลัวเมื่อทรงเห็นดาวิดประสบความสำเร็จมาก แต่คนอิสราเอลและคนยูดาห์ทั้งสิ้นรักดาวิด เพราะดาวิดออกไปและกลับมาต่อหน้าพวกเขา เราจะเห็นใน3บทนี้ เราเห็นว่า ดาวิดทำสิ่งที่ถูกต้องตลอด ดาวิดอยู่ใต้ สิทธิอำนาจของซาอูลตลอด เขาเป็นคนที่รับใช้ซาอูล ดาวิดรู้แล้วในอนาคตเขาจะเป็นกษัตริย์ รู้แล้วซาอูลไม่สมควรที่จะเป็นกษัตริย์ เพราะว่ามีอุปนิสัยไม่ดีไม่พอที่จะ ไม่เหมาะสมที่จะเป็นกษัตริย์ของเหนือประชากรของพระองค์ แต่ดาวิดยอมที่จะรอ เราไม่เห็นสักครั้งหนึ่งที่ดาวิดพยายามที่จะแสดงว่าเขาไม่ซื่อสัตย์ต่อซาอูลแต่ตรงกันข้าม เขาสัตย์ซื่อต่อซาอูลตลอด จนกระทั่งเมื่อซาอูลพยายามที่จะฆ่าดาวิด ดาวิดยอมที่จะจำนนต่ออำนาจสิทธิอำนาจของซาอูล ผมคิดว่าถ้าเป็นเรามีคนที่พยายามที่จะฆ่าเราอาจจะเป็นยากที่จะอยู่ใต้สิทธิอำนาจของคนแบบนี้ แต่มาเราไม่รู้ช่วงเวลานี้เป็นกี่ปี เราไม่แน่ใจเป็นกี่ปี แต่1 ปี 2 ปี 3 ปีก็ได้ แต่เขาอยู่ใต้สิทธิอำนาจของซาอูลถึงแม้ว่าซาอูลพยายามที่จะฆ่าเขา เราเห็นว่าพระเจ้า ปกป้องดาวิดแต่ไม่ใช่ปกป้องดาวิดเท่านั้น แต่อวยพระพรดาวิดด้วย ในหลายอย่าง เราเห็นว่าได้พระพรจากมีเพื่อนสนิท กับ ลูก บุตรชายของซาอูลโยนาธาน โยนาธานและดาวิดเป็นเพื่อนสนิท เราเห็นว่าดาวิดได้รับภรรยาที่รักเขา เราเห็นว่าทุกที่ที่ดาวิดไปเขามีความสำเร็จ เราเห็นว่า ชาวอิสราเอลทั้งหมดได้พระพรเพราะดาวิดเพราะว่าพระเจ้าอวยพระพรดาวิดเพราะว่าเมื่อดาวิดมีความสำเร็จหมายถึงว่าอิสราเอลจะมีความสำเร็จ จะชัยชนะจะมีชัยชนะเหนือพวกฟิลิสเตีย และเราเห็นว่าชาวอิสราเอลทั้งหมด รักดาวิด แต่เราเห็นว่า ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นในเวลาที่ดาวิดไม่ได้ทำอะไรที่จะยกตัวเองขึ้น เขาไม่ได้ทำอะไร แต่เขาถ่อมตัวลงตลอด เขาแค่ เชื่อฟังซาอูลและรับใช้ซาอูล แต่ยิ่งที่พระเจ้าทรงให้ดาวิดยกขึ้น ให้มีความสำเร็จ ยิ่งที่ซาอูล เกลียดดาวิด ยิ่งที่เขากลัวและอิจฉาดาวิด เราเห็นในส่วนนี้เกี่ยวผมบอกว่าทุกส่วนเกี่ยวข้องกับดาวิดและเกี่ยวข้องกับซาอูลแล้วก็นี่เป็นส่วนที่เกี่ยวข้องกับดาวิดพระเจ้าปกป้องดาวิดจากอุบายของซาอูลที่จะทำร้าย ดาวิด ซาอูลพยายามที่จะทำร้ายดาวิดยังไงเอามีหลายอย่างในสามบทนี้ ซาอูลพยายามฆ่าดาวิดด้วยมือของชาวฟิลิสเตีย ตอนแรกเราเห็นว่าในบทที่ 18 ในตอนแรกของบทที่ 18 เราเห็นว่า ซาอูลให้ดาวิดมีความรับผิดชอบที่จะนำชาวอิสราเอลเมื่อเขาออกต่อสู้กับชาวฟิลิสเตีย ตอนแรกเราคิดว่านี่เป็นเพราะว่าซาอูลไว้ใจดาวิด แต่เราเห็นว่าไม่ใช่เขามีเหตุจูงใจที่ไม่บริสุทธิ์ เขาหวังว่า ชาวฟิลิสเตียจะฆ่าดาวิด เรารู้สึก คิดว่าเมื่อเราอ่านแล้วก็เปรียบเทียบกับเวลาก่อนเวลานี้แล้วก็หลังจากนี้ ชาวอิสราเอลไม่พยายามที่จะต่อสู้กับพวกฟิลิสเตียมากเท่าไหร่ จำได้ไหมเมื่อ มีการสงครามระหว่างอิสราเอลและ ชาวฟิลิสเตีย เขาจะตั้งค่ายแล้วก็โกไลอัตมาท้าทายชาวอิสราเอลแต่ไม่มีใครกล้าที่จะต่อสู้ ดูเหมือนว่าในเวลานั้นเขาอาจจะตั้งค่าย แต่อิสราเอล ไม่กล้าที่จะไปต่อสู้ แต่ตอนนี้หลังจากนี้ ซาอูลเห็นว่าจะเป็นโอกาสที่จะไป ไม่ใช่เคารพไม่ใช่รบกับพวกฟิลิสเตียเท่านั้น แต่ถ้าเป็นแบบนี้บ่อยๆ จะให้มีโอกาสมากยิ่งขึ้นว่าดาวิดจะตาย นี่เป็นสิ่งที่เราเห็นใน บทที่ 18 ข้อที่ 17 ซาอูลพูดกับดาวิดแบบนี้ ขอแต่เจ้าเป็นคนกล้าหาญสำหรับเราและจงสู้ในสงครามของพระยาเวห์เพราะซาอูลทรงดำริว่า อย่าให้มือของเราต่อสู้เขาเลย แต่ให้มือคนฟิลิสเตีย ต่อสู้เขา เราเห็นซาอูลไม่มีแรงจูงใจที่บริสุทธิ์ แต่มากกว่านั้น เราเห็นว่าในเลขที่2ในโน้ตของเราซาอูลพยายามฆ่าดาวิดด้วย ฉวยโอกาสความรักของบุตรสาวของเขาชื่อมีคาล ต่อดาวิด ลูกสาวของซาอูลรักดาวิด แทนที่จะมอบเป็นภรรยาด้วยความจริงใจ เขาแค่อยากฉวยโอกาสนี้ที่จะให้ดาวิดตายแล้วก็คิด ถ้าอยากแต่งงานกับลูกสาวนี่เป็นข้อที่ 25 ในบท 18 พวกเจ้าจงพูดดังนี้แก่ดาวิด พระราชาไม่พอพระทัยอะไรสำหรับ สินสอด นอกจากหนังปลายองคชาตของพวกฟิลิสเตียสัก 100 หมายถึงว่าดาวิดต้องฆ่าชาวฟิลิสเตีย 100 คนแล้วก็ต้องพิสูจน์โดยทำแบบนี้เพื่อ จะส่งแก้แค้นพวกศัตรูของพระราชา ซาอูลทรงดำริว่า จะให้ดาวิดตายด้วยมือของพวกฟิลิสเตีย น่ารักใช่ไหมน่ารัก นี่เป็น คนที่ลูกสาวของเขาอยากแต่งงานแล้วก็บอกว่าแต่งงานได้ถ้าจะฆ่าชาวฟิลิสเตีย100 คนแล้วก็พิสูจน์โดย ตัดปลายองคชาตออก กับคนต่างชาตินี้ เพื่อ คนที่ลูกสาวรักจะตาย อ๋อเป็นใจดีมาก เขาพยายามที่จะฆ่าดาวิด อีกวิธีด้วยสองครั้งซาอูลพุ่งหอกพยายามฆ่าดาวิดในขณะที่ดาวิดเล่นดนตรีในวังของซาอูล แต่ ไม่สำเร็จเขาพลาดทั้งสองครั้งนี่เกิดขึ้นในบทที่ 18 และในบทที่ 19 ด้วย ซาอูลพยายามฆ่าดาวิด ที่บ้านของดาวิดเอง แต่มีคาลช่วยดาวิด หลบหนีจากพ่อของมีคาล แล้วซาอูลก็พยายามจับดาวิดขณะที่ดาวิดซ่อนตัวอยู่กับซาอูล หลังจาก ซาอูลพยายามที่จะฆ่าดาวิดเมื่อดาวิดอยู่ในบ้านของเขาอยู่กับภรรยาในบ้านแล้วก็มีกาลช่วยให้ ดาวิดหนี เขาบอกว่าต้องไปหาซามูเอลเพราะว่าถ้าอยู่กับซามูเอลน่าจะปลอดภัย แต่นี่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในบทที่ 19ซาอูลส่งคนที่จะจับดาวิดเมื่ออยู่กับซาอูลแต่คนใช้ที่ส่ง เริ่ม เผยพระวจนะ แล้วก็รอบที่สองมีคนใช้ของซาอูลเริ่มเผยพระวจนะแล้วซาอูลบอกว่าถ้าเป็นอย่างนั้นจะไปเอง แล้วก็เขาไปเองแล้วก็เกิดอะไรขึ้นเขาเริ่มเผยพระวจนะด้วย แต่ไม่ใช่แบบ <laughs> ธรรมดาทำในวิธีที่ ซาอูล เสียหน้าต่อทุกคนเกิดอะไรขึ้นพระองค์พูดถึงซาอูลทรงถอดฉลองพระองค์ออก และก็ทรงเผยพระวจนะด้วยต่อหน้าซามูเอล และบรรทมเปลือยกายอยู่ตลอดวันนั้นและตลอดคืนนั้น ดังนั้นพวกเขาจึงพูดกันว่า ซาอูลอยู่ ในจำพวกผู้เผยพระวจนะด้วยหรือ โดย ให้สิ่งนี้เกิดขึ้น พระเจ้าให้ซาอูลเสียหน้า ต่อทุกคนเพราะว่าเขามาด้วยความตั้งใจที่จะจับดาวิด แต่พระเจ้าเองโดยตรงพระเจ้าเองพระวิญญาณของพระเจ้าบังคับควบคุมให้ซาอูล ถอดเสื้อผ้าแล้วก็นอนที่พื้น ทั้งวันทั้งคืนเผยพระวจนะ นี่ให้เราระลึกถึงครั้งแรกที่ซาอูลเผยพระวจนะจำได้ไหม นี่เกิดขึ้นในวันที่เขา ในวันเองที่เขาได้รับการเจิมไว้จะเป็นกษัตริย์แล้วก็พบกับซามูเอลและ พวกผู้เผยพระวจนะเกิดอะไรขึ้นพระวิญญาณของพระเจ้าเสด็จลงบนซาอูลแล้วเขาเผยพระวจนะนี่เป็นสิ่งที่ให้เขาได้รับเกียรติ แล้วก็ทุกคนตกใจไม่รู้ว่าเขาเป็นผู้เผยพระวจนะ แต่ครั้งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพื่อให้ซาอูลได้รับเกียรติแต่เกิดขึ้นเพื่อทุกคนจะเห็นว่า พระเจ้าสามารถที่จะให้คนแบบนี้คนที่ไม่ยอมที่จะเชื่อฟังพระเจ้าคนที่เต็มไปด้วยความเกลียดชังต่อคนที่พระเจ้าทรง เลือก ให้มีความอับอายต่อหน้าประชาชน แล้ว เราเห็นนี่เป็นสิ่งที่เกี่ยวข้องกับดาวิดเมื่อพระเจ้าทรงปกป้องดาวิดกับอุบายของซาอูลแต่ มีอะไรสำหรับซาอูลโดยตรงบุตรของซาอูลจงรักภักดีต่อดาวิดมากกว่าต่อบิดา เราเห็นตอนแรก สิ่งที่เราได้พูดถึงแล้วมีข่าวรักดาวิดแต่บิดาขอเธอ บิดาของเธอช่วยความรักนั้น นายหวังว่าจะเป็นประโยชน์ ต่อตัวเอง ความเกลียดชังซาอูลมีต่อดาวิดนั้นรุนแรง ขอโทษครับรุนแรงมากกว่าความรักที่เขามีต่อลูกสาว ของตัวเองนี่เป็นสิ่งที่เราพูดถึงแล้ว แต่ลูกสาวจะเลือกที่จะรัก ศัตรูของพ่อมากกว่าจะรักพ่อ แต่สิ่งที่เราเห็นด้วยคือไม่ใช่มีคาลเท่านั้นแต่ลูกชายบุตรชายโยนาธานคนที่ในอนาคตจะเป็นกษัตริย์ ยอมที่จะทำพันธสัญญากับดาวิดและยอมที่จะให้ดาวิดเป็นกษัตริย์แทนเขา นี่เป็นสิ่งที่เราเห็นในบทที่19ข้อที่2ข้อที่7และทั้งบทที่20เราเห็นว่าดาวิดและโยนาธานต้องร่วมมือแล้วก็วางอุบายที่จะปกป้องดาวิดจากการพยายามของซาอูลที่จะฆ่าดาวิด และเราเห็นโยนาธานจะพูดโดยตรงว่าโยนาธาน พอใจ ที่จะให้ดาวิดเป็นกษัตริย์แทนเขา ถ้าโยนาธาน ยอมที่จะทำแบบนี้ทำไมซาอูลเองไม่สามารถที่จะมีความคิดเหมือนกันทำไมซาอูลไม่ยอมที่จะให้ดาวิดเป็นกษัตริย์ แทนบุตรชายของเขา หมายถึงว่า ซาอูลมีโอกาสที่จะกลับใจเขามีโอกาสที่จะได้รับการตัดสินของพระเจ้าว่าบุตรชายของเขาจะไม่เป็นกษัตริย์แต่เขาไม่ยอม แล้วเราเห็นในเลขที่3ในโน้ตของเราแม้สิ่งเหล่านี้ทั้งหมดเกิดขึ้นซาอูลไม่ยอมรับพระประสงค์ของพระเจ้า ซาอูล เป็นตัวอย่างของคนที่ เมื่อเขาไม่ยอมที่จะได้รับการตัดสินของพระเจ้าเขาไม่ยอมที่จะตามพระประสงค์ของพระเจ้า เขาไม่ยอมเขามีใจดื้อ ความคิดของเขาเริ่มจะเปลี่ยนจนถึงเราไม่เข้าใจทำไมเขาจะพูดทำสิ่งแบบนี้ ส่วนนี้เป็นจริงๆเป็นเรื่องตลกนิดหน่อยเป็นตลกในน่าเศร้า แบบน่าเศร้าแต่ตลกเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ซาอูลพยายามที่จะทำล้มแล้ว ไม่มีความสำเร็จ แต่ยิ่งที่เขา พยายามที่จะฆ่าดาวิด ยิ่งที่พยายามที่จะให้ดาวิดลดลง ยิ่งที่ซาอูลจะลดลงและไม่มีความสำเร็จ ถึงแม้ว่า เขาจะทำผิดต่อลูกของเขาเองถึงแม้ว่าเขาเห็นว่าพระเจ้าอวยพระพรดาวิดตลอด เขาไม่ยอมที่จะเปลี่ยน บทเรียนสำหรับเราบทเรียนที่เราเห็นในพระคัมภีร์และในชีวิตของเราด้วยเราจะเห็นคนที่ทำบาปคนที่ดื้อในทำบาป เขาไม่ยอมกลับใจ จนกระทั่งเขารู้สิ่งที่เขาทำเป็นผิด อีกไม่นานเขาจะเริ่มทำตัดสินใจที่จะทำสิ่งที่โง่เขลาจริงๆไม่ไร้สาระ ไม่มีเหตุผล ทุกคนอื่นจะมองเห็นว่าทำไมเป็นแบบนี้ทำไมไม่สามารถที่จะเห็นชัด แต่นี่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับคนที่ไม่ยอมปล่อยบาปของเขา คนที่ไม่ยอมตามน้ำพระทัยของพระเจ้าในชีวิตของเขา